พอดีมีเพื่อนๆอยากให้รีวิวคัน4ท่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะแต่วันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า มันเป็นคันที่เหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์มาตกปลามากนะครับ เหมือนปลากัดมาทุกคนเดี๋ยวก่อน ใช่ใช่ นี่วิ่งเข้าป่า เฮ้ย ไอ้ เอาอีกแล้วโอ้ตายแล้ว แล้วเบามันจะฮอตเกินไปแล้ว เสียโอกาส โอ้โห โอ้โห ตัวมันเริ่มเลย ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรามาตีปลาช่อนวังกันนะครับแต่เรา ลงขันหารค่าบ่อกันนะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกทั้งหมด20คนนะวันนี้โอเพ่นเลยใครอยากจะเขียดอยากจะสดหรืออยากจะเหยื่อปลอมอะไรก็เชิญตามสะดวกนะครับ หมายที่ผมจะเลือกเล่นวันนี้นะผมจะเดิน เลือกไปที่ บริเวณที่มันมีไอ้ปือหรือว่าป่ากกอยู่ข้างหลังนะครับผมว่ามันจะค่อนข้างเงียบนะเพื่อนๆจะลุมตีทางด้านหัวบ่อกันซะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าเราเดินเข้าจากทางด้านนู้นมานะก็เดี๋ยวลองดูนะสำหรับวันนี้ กับทริปหารค่าบ่อเราจะประสบความสำเร็จออกไปได้หรือเปล่านะครับ ลุย อุปกรณ์ที่เอามาใช้วันนี้นะทุกคนเป็นคัน4ท่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มานะก็หยิบคัน4ท่อนมาใช้เลยง่ายแล้วก็สะดวกมากที่สุดนะครับ เวทมันเขียนเป็น PE 0.5 ถึง PE 1 รองรับเหยื่อที่ 1-14 กรัมนะสำหรับเกมเท็กซัสนี่ผมว่าน้ำหนักเหยื่อที่รับเนี่ยโอเคเลยนะเราไม่ตีเหยื่อหนักไปมากกว่านี้แล้วนะนี่ก็เผื่อมาเหลือๆแล้วนะ <laughs> รอก เป็น เบอร์ C 2000 นะครับสายในรอกเป็น PE ของ O2 พัท 0.8 นะครับไม่ได้ต่อช่องหน้าเหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้ใช้ทางสเตน 3.5 กรัม ปะยางเรียวกับเบ็ดอิฮิกาวะ เบอร์ 1O นะครับ ลองไล่ดูนะเดี๋ยวเช้าๆผมระหว่างทางที่เราจะเดินไปท้ายบ่อเนี่ยเราก็จะ หาตีเลาะขอบๆไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเดินไปตีไป ประมาณนี้ เผื่อจะ ฟุกๆมีปลา นอนโง่ๆอยู่แถวริมๆนี้นะ <laughs> เป็นไปได้เพราะว่า มันเงียบๆนะส่วนมากเพื่อนๆจะเดินจากทางนู้นกันมากกว่านะก่อนที่เราจะเดินเข้าหมายนะทุกคนผม น่าจะบอกเพื่อนๆไปหลายรอบแล้ว นะพยายามตีนำเข้าไปนะครับอย่าเดินนำ บางทีปลามันนอนอยู่ใกล้ๆเนี่ย ถ้าเกิดมันตื่นพุ่งหนีออกไปเลยนี่ โอ้ยากนะ ไม่รู้ว่ามันจะมากัดอีกทีตอนไหนอะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะแต่ถ้าเราตีนำไปก่อนเนี่ยบางทีจังหวะ มันไม่ทันระวังตัวนะ ซัดเหยื่อเราเข้าให้มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะ ถ้า ในช่วงเช้าๆนะ ต่างคนต่างยังแบบไม่ทันระวังตัว <laughs> เราก็ว่าประมาณนี้นะ ตีตามไปแล้วก็ค่อยๆเดิน ตามไปเรื่อยๆนะครับ จะตีละเอียดตีหยาบก็เอาที่สะดวกเอาที่สบายใจนะแต่ผมก็จะ กอแล้วก็เดินไปอย่างเงี้ยนะ เดินเกือบครบรอบบ่อนะปลาเพิ่งจะกัดนะ
นี่ไงล่ะ
อุ้ย
โอ้ย เกือบจะถ่ายวิดีโออยู่แล้วนี่โอ้กำลังจะกดโทษนะเดี๋ยวผมไปข้างๆนี้ก่อน
โอ้ย วัดใกล้ๆไม่น่าหลุด
นั่นแหละ ที่ไปชายกบมันแหละ โอ้พรุ่งนี้อีกวันนึง
พรุ่งนี้ไปไหนครับ
พรุ่งนี้ไป200 ปี
ของเจ้าไหนครับ
น้ำมอง
น้าหม่อง พรุ่งนี้ผมจองของน้าแป๊ะไว้เนี่ย หมดแรงเลยเนี่ยผมอาทิตย์นี้ตกปลาเกือบทุกวันเลย
เห็นอยู่
ไม่ไหวครับ
เดี๋ยวพักบ้าง
เพลีย วันนี้แบบ เหมือน
นี่กับพี่เป่าๆนะ
มาแต่กายหยาบครับกายละเอียดอยู่บ้าน
หมดแล้ว
เหมือนปลากัดวะทุกคนเดี๋ยวก่อน เหมือนปลากัดวะทุกคนเดี๋ยวก่อนใช่ป่ะ เดี๋ยวใช่ไหม ใช่ใช่ นี่วิ่งเข้าป่า
นี่ไงล่ะนี่ไง มาแล้วโอ้โทรศัพท์ก็ปิดซะแล้ว
อยู่ข้างป่าอยู่ข้างป่า อยู่ข้างป่า อยู่ข้างป่า วิชานี่มานี่อย่าดื้ออย่าดื้อ โอ้โห พอเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวแล้วเพิ่มขนาดตะกั่วเป็น5 กรัมนะเพราะว่าเราตีสู้ลมไม่ไหวนะใช้ตะกั่วช่วยถ่วงให้สายมันตึงนะเวลาปลากัดเราจะได้พอรู้สึกตัวบ้างนะแต้มแรกมาแล้วโอเค รอดแล้ว ดำ
ติดยศนะครับพี่น้อง
วับโอ้โห
โอ้โหติดยศ
ใหญ่แต่หัว โอ้โห นี่ตีตกมันซัดเลยนะ
จ๊ะเอ๋
โจ๊กเกอร์หล่นไปมันเอาทันทีเลยโอ้โหนี่ฮะ สุดยอดสุดยอด กันนะทุกคน รอเปิดกล้องแป๊บนึงใจมันร่มใจร่ม
กำลังใจหน่อยตัวขึ้นตัวสลับไปนี่ไงล่ะ
โอ้โห
อุ้ยไม่อยู่
อะไรวะวัดป่า เมื่อเช้านะทุกคนตรงบริเวณกลางบ่อทางด้านฝั่งนี้นะครับ ป่าขึ้นค่อนข้างดีนะ ขึ้น 3-4 ตัวติดๆนะ คนลุมกันเต็มไปหมดนะแต่ตอนนี้ ผ่านมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ตลาดวายไปแล้ว <laughs> นะพอดีแล้วผมเดินผ่านมาแล้วน้าบ่าวเรียกบอกว่าแถวนี้มีปลาขึ้นนะครับแต่ตรงที่ผมเดินไปนะผมเดินไปจนสุดคันบ่อนี้แล้วนะครับมาตั้งแต่หัวบ่อ เดินเป็นตัว L อ่ะทุกคน ไปจนสุดนู้นแล้วนะ ผมตีนะตามหน้าปืออย่างที่เรา เลือกเนี่ยครับแต่มัน ไม่มีปลาขึ้นให้เราเห็นนะมันกลายเป็นว่าเราต้องตี สุ่มออกไปอย่างเดียวนะครับแล้วเรายืนในตำแหน่งที่มันสวนลมแล้วก็สวนแดดด้วย กล้องก็คอยจะร้อนตัดคอยจะฮีท <laughs> คนก็จะฮีทตามไปอีกนะแล้วก็ ลมนะมันกดเรานะตีแล้วมันเหนื่อยใช้คำว่าเหนื่อยนะฮะทีนี้ตกปลาหลายวันด้วยนะวันนี้ออกมาจากบ้านนี่เหมือนมาจากกายหยาบนะ <laughs> กายละเอียดยังนอนอยู่บนที่นอนอยู่เลยนะสำหรับวันนี้นะครับก็นะลอง ปลามันอยู่ตามขอบอย่างที่เราว่าจริงๆนะครับไอตัวที่กัดส่วนมากก็กัดไม่ค่อยไกลนะ ตัวแรกเลยนะกัดอยู่ข้างหน้านี้เองนะครับผมวัดไม่อยู่ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตีเลาะกกเหมือนเดิมแล้วก็มีมากัดทีหนึ่งนะได้เพิ่มมาตัวหนึ่งนะจังหวะเมื่อกี้ ออกไปกัดข้างนอกตัวหนึ่งนะเห็นปลาขึ้นเราก็ตีตื้อๆนะครับ กัดแต่วัดไม่อยู่วันนี้วัดปลาเป็นไรไม่รู้ทุกคน นะไม่ค่อยเฉียบคมเลยนะ ไม่งั้นวันนี้3ตัวนี่เป็นไทยแล้วนะค่าคัน300เนี่ย ใช้โอกาสเปลืองอีกแล้วนะ การตกปลาของเราแต่ละวันนี้มันวันๆนี้พันกว่าเรื่องจริงๆนะ <laughs> นะลองดูถ้าตำแหน่งนี้นะยังมีปลากัดหรือว่ามีปลาขึ้นให้เราเห็นอยู่นะ คือตื้อแล้วมันกัดเราก็จะอยู่ต่อ แต่ถ้า หายเงียบไปสัก ครึ่งชั่วโมงหายเงียบไปเดี๋ยวผมก็จะเดินหาตีตามหน้าแนวกกไปเรื่อยๆนะทุกคน ดูซิว่ามันจะเอายังไงกับเรานะครับ ลองไล่ดู
เหยื่อยางก็ไม่เอามา
อ๋อ
ไอ้คนที่ว่าเอาเหยื่อยางมารวย19ตัวมัน
โอ้โห ที่คุยกันที่บ่อเมืองโบราณวันนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ว่าปลามากัดไอ้ปลายางอย่างเดียวเลย
ใช่
เขียดไม่เอาฮะ ตกวังมันต้องตามสภาพน้ำเลยครับเอ้า แน่นอนแน่นอน
บาซ่อนบาซ่อน
<laughs>
วัดทีเดียวอยู่เลย
ของแท้ ตีตกแล้วมันกัดเลยนะทุกคน
ใช่ใช่
เอาเรื่องจัด เอาเว้ย
ดาบติดยศไหม
ไม่ติดแล้ว ตัวนี้ ดำบับเขาให้ เต็มคอแล้วทุกคน ขอบคุณน้าบ่าวด้วยนะอุตส่าห์แบ่งหลุมให้เราตีปลานะแต่เราเอาปลาขึ้นมาไม่ได้นั่ <laughs> นเองนะ ซักเกอร์ เอาอีกแล้วโอ้โหตายแล้ว น้าบ่าวมันจะฮอตเกินไปแล้ว ไอช่อนนี่นะฮะ กำลังกัดเลยป๋าตรงเนี้ย กัดหน้าดูเลยกัดหน้าดูแล้วเบ่าล่อไป 3-4 ตัวแล้ว โอ้โห ได้เวลาได้เวลา เอาเรื่อง อุ้ยโอ้โหมันมินจัด
มันติดมินนะ
มินจัดเบ็ดเดียวเลยนะบ่าวระวังนะสายพันกัน
ปลายิ่งกัดกันยาก
กัดแล้วป๋าหนูเนี้ยเอาเต็มเอาเรื่องเลยเนี่ย
มันติดนิดเดียวพี่
อย่างว่าวันไหนมั่นใจนะอะไรดีไปหมด วันไหนเพี้ยนเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะ
ผมแปลกนะถ้าปลาตัวแรกหลุดนี่กำลังใจโอ้โหแวะแป้วเลยนะ
<laughs> ใช่ครับเหมือนกันนะ ผมที่บอกไปไทยนานามาเมื่อวันอังคาร3ตัวแรกผมวัดปลาไม่อยู่เลยสักตัว หลุดกลายเป็นตัวที่4ปลากัดไม่กล้าวัดเลยมือแข็งไปเลย ไม่กล้าไล่สายเพราะทำอะไรมันกลายเป็นวันที่ทำอะไรไม่ดีไปหมดเลย3ตัว มันประดังกันมาเลยเรา เฮ้ย เฮ้ย ปลากัดหรือเปล่าเนี่ย ใช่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  แต่วิ่งออกกลางๆแล้วนะทุกคน อยู่ไหมจ๊ะ
นะครับ
อยู่ไหมจ๊ะ
ครับรออะไร
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อไอ้หนูไอ้หนูอย่าดื้อ
โอ้
วันนี้มาพักร้อนวันนี้ก่อน
ที่พักปลาได้นะ
<laughs> โอ้ยตัวนี้เหรอวะ
โอ้ขยับไปเนี่ย แจมแจมแจมอุ้ยขยับขึ้นมาหน่อย
โอ้โห เหมือนมันได้เวลากัดนะทุกคนตอนนี้มันซัดเหยื่อทุกเหยื่อเลยนะกระดี่โจ๊กเกอร์อะไรของเจ้าบ่าวก็ตีเป็นกินตีเป็นกินเลยนะครับ ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
ให้มันเล่นเลย
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วสายวิ่ง โอ้โห ต้องส่งเนียนๆหน่อยไว้นานๆปลาจะกัดสักที
นี่แน่
ไอ้ ย้ำหน่อยสิ โอ้โหกว่าจะกัดได้นะพ่อ
มีตัวตักไว้เอามาพักไว้ก่อนพัก
ไม่เป็นไรมีที่พักมีที่พัก
มีที่พักปลาอุ้ยใส่ โอ้ตามมาแล้วครับผม ตามมาแล้ว นั่งเฝ้าตั้ง
ตัวที่3แล้วทุกคนกว่าจะมาเพิ่มนะครับไปเดินตีอยู่ตรงช่วง หัวบ่ออยู่พักหนึ่งเลยนะครับไม่เจอกลับมาที่เดิมถึงจะเจอนะทุกคน ใส่ที่สวยนะตัวนี้ รอดแล้วค่าคัน300เมื่อกี้มีขึ้นจิบอยู่ หน้ากอนี้นะใกล้ๆนี่นะครับข้างนอกเนี่ยมันเป็นเหมือน เนินหลังเต่านะแล้วมันก็ ตื้นแล้วก็ค่อยๆไหลเทมาลึกๆนะมาลึกแถวๆข้างหน้าเราเนี่ย ไม่ใช่ นี่ไง โธ่ ลูดด้วยครับ นู่นนะเม็ดท่วมเลยนู่นนะนะฮะ
เฮ้ยมันขึ้นอยู่ตะกี้ใกล้ๆนี่เอง
ใช่ครับนี่เม็ดท่วมเลยนี่มันกัดงับหางผมหายไปเลยนะ ทุกคนเดี๋ยว <laughs> กดดันตัวเองที่ผ่ายทำปลาหลุดเยอะนะครับ วันนี้ เสียโอกาส โอ้โห โอ้โห ตัวมันเริ่มเลยตัวนี้ จากเบาๆคิดว่า ตัวจะไม่โต เต็มคอเต็มคอ โอ้โห ตัวนี้เอาเรื่อง สวยๆเลยตัวนี้ รอดแล้วรอดแล้ว ปลากัดทุกคน เดี๋ยวหาตำแหน่งปลาวิ่งกันนะ
นี่ไง โอ้ ฮอตจริง
ตีเข้าไปหน้ากกนะก็เลยไม่รู้ว่าปลามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะ <laughs> วัดดวงเอาเลย ยา
ซ้อนเลยเว้ย
มันอยู่หน้าป่าอยู่หน้าป่าลดขนาดเหยื่อลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบ็ดเหลือแค่เบอร์1นะครับอิชิกาวะนะ คมกริบ เรียบร้อย ไม่หลุดเลยนะตั้งแต่เปลี่ยนตัวเบ็ดมาเนี่ยตอนนี้ 11 โมงนะทุกคน ถ้าเกิดเมื่อเช้าผมพูดโม้ไปแล้วถ้าเสียง ลมมันเข้าไปในคลิปเยอะนี่ต้องขออภัยด้วยนะบางทีถ้ามันดังมากๆผมอาจจะต้องตัดทิ้งออกไปนะ <laughs> ไอตอนนี้ช็อตโมโมนะ PE 0.8 ของ O2 Plus นะทุกคนหลังจากที่เราได้ไอปลาตัวใหญ่ขึ้นมาเมื่อกี้นะ ผมลองลูบๆดูเนี่ย มันก็ยังไม่มี รอย เป็นขุย อะไรสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะอาจจะมีแค่ว่า สีของสายมันซีดไปนิดนึงนะถ้าใครไม่ซีเรียสผมก็ว่า ใช้ได้นะแต่ก็ไม่ได้ซีดเร็วขนาดนั้นนะใช้ 3-4 ทริปแล้วถึงซีดนี่ก็ถือว่าโอเคเราใช้การลด ขนาดเหยื่อลงมานะครับแล้วก็ลดตัวเบ็ด ไอ้ที่ลดตัวเบ็ดกับลดเหยื่อเนี่ยผม ทำปลาหลุดไปค่อนข้างเยอะนะเมื่อเช้าก็เลย ลอง หาแพ้พูดง่ายๆอ่ะ <laughs> มันต้องมีใครรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะซึ่งไม่ใช่เรานะเพราะว่าฝีมือเราดีอยู่แล้วแต่อุปกรณ์อาจจะไม่ดีนะทุกคนนึกออกไหม มันก็ประมาณนี้นะ <laughs> มันต้องมีแพ้รับผิดชอบกับเรื่องนี้นะที่เราวัดปลาไม่อยู่นะครับเราทำดีที่สุดแล้วนะแต่อุปกรณ์มันไม่ตอบโจทย์เท่านั้นเอง ใช้การ ลดขนาดเบ็ดลง ผมจะเปิดด้วย 1O เป็นประจำนะครับสำหรับ เวลาไปตกปลานะไม่ว่าจะตกคลองหรือว่าตกทริปบุฟเฟ่อะไรพวกนี้นะเริ่มใช้ 1O ช่วงนี้ก็จะเปิดด้วยปลายาง 3.5 นิ้วใช่ไหมครับ action แรงๆหน่อยแต่พอกอไป กอมาหรือว่าเล่นไปเล่นมาพอช่วงสายๆเนี่ยปลามันอาจจะ ไม่เอาเหยื่อใหญ่ๆแล้วนะ action ที่แรงๆอาจจะไม่ได้ มันไม่สนใจแล้วผมก็จะ มีปลายางตัวเล็กเนี้ยลดลงมาลดขนาดปลายางลงมานะครับ ประมาณนี้นะถ้าตัวเล็กไม่กัดผมก็จะไปใช้เป็นไอ้หนอนยาวอะที่เหมือนไส้เดือนนะอันนั้นก็ เปลี่ยน action ไปเลยนะจาก action แรงนะมาเป็น action เบาแล้วก็เปลี่ยน action ไปเลยนะไอ้หนอนมันก็จะแบบดุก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 นะเหมือนที่เคยบอกไป ในหลายๆคลิปนะครับวันนี้โม้มากไม่ค่อยได้นะอย่างที่บอกไปลมมันแรงนะดูตกปลาดีกว่านะเดี๋ยว วันนี้ถ้าผลประกอบการดี เดี๋ยวหนีกลับเร็วเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทริปของน้าแป๊ะอีกนะ <laughs> ลองดู ลุย ตอนนี้ก็บ่าย 2:30 นะทุกคนสำหรับการเหมาบ่อแล้วก็หารค่าบ่อมาตกกันนะทุกคนวันนี้ปลามันกัดค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าบ่อเคยเปิดให้เข้ามาตกไปแล้วนะครับแต่พักบ่อไปไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะแต่ปลาค่อนข้างจะมีไซส์ถือว่าปลากัดดีพอสมควรสำหรับหัวบ่อแล้วก็ท้ายบ่อนะครับเพื่อนๆบางคนที่อยู่หัวบ่อนะกลับไปตั้งแต่ยังไม่เที่ยงนะรวยกันไปนะครับ10 กว่าตัว แต่ผมไปอยู่ท้ายบ่อก็ถือว่า ไปอยู่ในจุดที่ปลากัดดีประมาณหนึ่งนะครับแต่ทำปลาหลุดไปค่อนข้างเยอะนะได้มาทั้งหมด5ตัวในช่วงบ่ายหาปลาเพิ่มไม่ได้เลยนะไปอยู่ท้ายลม มันอาจจะลมมันแรงนะปลากระเหยื่อมันอาจจะไม่เจอกันเพราะว่าน้ำสภาพน้ำมันขุ่นนะครับแต่มีปลาขึ้นอยู่แต่ตียังไงก็ไม่กัดนะครับ ตอนแรกกะว่าจะตกสักชั่วโมงนึงอะตอนนี้ตื้อมาจนบ่าย 2:30อะเพื่อนๆคิดดูเอาแล้วกันนะลากยาวมาพอสมควรนะครับพอดีมีเพื่อนๆอยากให้รีวิวคัน4ท่อนนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะแต่วันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า มันเป็นคันที่เหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์มาตกปลามากนะครับถ้าใส่ U-box ได้นี่ผมใส่ไปแล้ว <laughs> มันยาวไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเกือบจะใส่ได้นะแต่ไม่ได้นะถ้าใส่นี่งานเข้าแน่นอนนะครับนะพกพาสะดวกแล้วก็เลือก weight ให้เหมาะกับเกมที่เราเล่นก็ถือว่าเป็นคันที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับใช้บ่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะเข้ามือแต่ผมยังไม่เข้ามือเท่านั้นเอง <laughs> ยังไม่มีคันไหนเข้ามือเลยนะอ่อน <laughs> ไปแล้วนะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะอยากให้ไปตกปลาที่ไหนตกปลาอะไรนะมีเวลามีโอกาสจะไปตกให้แน่นอนนะครับกด Subscribe ด้วยสวัสดีครับผม